สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่ต้องการหางานต่างประเทศนะครับข่าวดีแรงงานไทยเตรียมเฮครับซาอุเตรียมรับสมัครงานจากไทย8 ล้านคนครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการรับสมัครงานต่างประเทศด้วยนะครับเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2565 ที่ผ่านมาเวลา 16 นาฬิกาตามท้องเวลากรุงริยาดราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เข้าพบหารือทวิภาคีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรมนุษย์และพัฒนาการทางสังคมซาอุดีอาระเบียในช่วงการเยือนซาอุดีอาระเบียอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีณเรือนรับรองแขกต่างประเทศพระราชวังคิงซาอุดภายหลังเสร็จสิ้นการหารือนั้นนางสาวรัชดาธนาริเดชรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยผลสรุปสาระสำคัญการหารือดังต่อไปนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรมนุษย์ซาอุดีอาระเบียกล่าวต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสู่ซาอุดีอาระเบียและยินดีที่ได้มีโอกาสที่หารือกระชับความสัมพันธ์ความร่วมมือด้านแรงงานระหว่างกันทั้งนี้ฝ่ายซาอุดีอาระเบียนั้นกล่าวว่ามกุฎราชกุมารแห่งซาอุอาระเบียได้ทรงมีบัญชาให้กระทรวงต่างๆดำเนินการจัดหาการหาแรงงานฝีมือโดยตั้งเป้าไว้ 8 ล้านคนซึ่งไทยสามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้และซาอุดีอาระเบียประสงค์ผลักดันความร่วมมือในด้านแรงงานให้เกิดขึ้นได้เร็วที่สุดโดยเฉพาะแรงงานภาคบริการโรงแรมสุขภาพและอุตสาหกรรมก่อสร้างในโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวขอขอบคุณสำหรับการเข้าพบหารือในวันนี้โดยทางการเยือนครั้งนี้เป็นการเปิดโอกาสให้พี่น้องชาวไทยที่ประสงค์กลับเข้ามาทำงานในซาอุดีอาระเบียอีกครั้งทั้งนี้ไทยมีแรงงานศักยภาพที่มีฝีมือสอดคล้องกับความต้องการทางด้านของซาอุดีอาระเบียและกระทรวงแรงงานยังมีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่สามารถฝึกอาชีพและประสบการณ์ให้ตรงกับแรงงานในสาขาของซาอุดีอาระเบียที่ต้องการรวมทั้งมีบริษัทจัดหางานที่มีความน่าเชื่อถือจดทะเบียนกับกระทรวงแรงงานภายใต้การควบคุมของกระทรวงแรงงานครับและในโอกาสนี้ทั้งสองฝ่ายยังเห็นฟ้องให้เร่งรัดความร่วมมือในอนาคตหากเร่งรัดความร่วมมือให้เร็วที่สุดจะสร้างผลประโยชน์ต่อประเทศของทั้งสองประเทศได้มากขึ้นซึ่งโครงการจะอยู่ระหว่างการก่อสร้างและพัฒนาของซาอุดีอาระเบียยังคงต้องการสนับสนุนจากทางชาติประเทศไทยทั้งในด้านการบริหารจัดการท่องเที่ยวและด้านแรงงานจำนวนมากเป็นโอกาสสำหรับผู้ที่ประกอบการและแรงงานฝีมือและกึ่งฝีมือแรงงานไทยเข้ามาร่วมมีส่วนร่วมในการทำงานของประเทศของซาอุดีอาระเบียครับสำหรับแรงงานที่จะเข้ามาทำงานในซาอุดีอาระเบียนะครับก็จะมี โรงแรม สุขภาพ อุตสาหกรรมการก่อสร้างและช่างเชื่อม ช่างเทคนิค ช่างเครื่องยนต์ ผู้ปฏิบัติงานในโรงงาน ผู้ควบคุมเครื่องจักร คนงานผลิตผลิตภัณฑ์ทั่วไป คนงานควบคุมเครื่องจักร ผู้ช่วยกุ๊ก และแม่บ้านอื่นๆ อีกมากมายนะครับ อย่างไรก็ตามก็รอติดตามกันอีกนะครับผม ขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง